เออ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไปนั่งเป็นเพื่อนหนูเหรอคะ
พี่ผมเซียนด้วยนะ
ใช่ครับ
เรื่องที่คุณอยากรู้อะเรื่องอะไรพวกเนี้ย
มันก็ไม่ได้ยากไม่ใช่เหรอ ผมรู้มันเป็นยากครับแต่สำหรับผมที่อยู่กับคุณมันง่ายเสมอครับ
ผมเซียน
<chuckles>
God damn bro
เย้
โคตรโฟร์อะแกโคตรโฟร์อะ
จริงค่ะ
มันง่ายเสมอครับถ้าขอให้คุณให้โอกาสผมแค่นั้นเองครับผมพร้อมมาอยู่ข้างคุณเสมอครับ
โคตรมา
โห
ส่งโลมาเลยครับบอกไปส่งโลมาเลยครับส่ง
ไม่ได้
พี่เมาพูดแล้วนะว่าจะไปนั่งเป็นเพื่อนอะ
โลมาเลยส่งโลมาเลย ส่งโลมาเลยส่งโลมาเลยครับส่งโล
ใช่ครับส่งโลมาได้เลยครับ
<chuckles> ที่ผับนะคะ
อ๋อ
ผับไหนครับแถวแถวแถวไหนครับ
โลที่ผับอะ
ผับแถวไหนครับ
แถวไหนครับเนี่ยผับแถวไหนครับ
เดี๋ยวผมเร็วกระซิบพี่
อ๋อ
ถ้ารังสิตพี่ผมไม่ไปนะครับถ้ารังสิตพี่ลมพี่ผมไม่ไปนะ
อ๋อย้ายแล้วค่ะไม่ได้อยู่รังสิตแล้วค่ะ
สายคลอง คลองเพลงหนึ่งได้ไหมครับคลองเพลงหนึ่งคลองเพลงหนึ่ง
พี่ชนบทไปไหนเนี่ยผมไม่
โอ้แถวพระราม
แจ็คกี้ 9 ฮา
รู้จักเลย
สี่เลยค่ะพี่
ครับแจ็คกี้9ฮาครับ
พี่พูดถึงหมู่บ้านอะไรอ่ะ
ไปกันนะ
พี่ยังเก่าอ่ะ <laughs> พี่ยังเก่าอ่ะ
เอา แบบคลองเพลงได้ปะที่แบบ
ชงเบียร์ปะเนี่ย
ที่เขาชอบเอาแบบบิ๊กแอสมาแล้วแบบมันแบบมีแต่ชื่อแล้วแบบตัวจริงไม่มาอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ยุคนี้ต้องฟิปพี่ยุคนี้ต้องฟิปละ
ถ้าพี่บอฟังได้หนูก็ฟังได้ค่ะ
ผมฟังได้ครับผมถนัดครับพวกคลองเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ แบบ
มีที่อื่นอีกไหมคะ
ที่ไหนวะแจ็ค
ผมอยากจะ
ฟิปพี่ต้องฟิปแล้ว
ก็
เชิญคุณไปสเปซพลัสจังเลยครับ
แบบนั้น เอ้ยโอ้
คุณลลิน
เพชรพัด
โห
ไปพี่พูดไปพูดไปพูดไป
3 เดือนแล้วมาบวบแจ็คกี้9ฮาครับ
โอ้โหแล้วกูชวนไปคลองเพลง เอาเป็นแบบเล็กพิสดารได้ไหมครับแถวคลองสอง
อ๋อ
หรือว่าโง่โภชนาแถวเมเจอร์ก็ได้ครับ
อืมร้านนั้นอร่อยค่ะ
แต่ละ
ใช่ครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ
ร้านอิฐโปงลางชื่ออะไรพี่ตำตลับแตกอะไรนะ
ใช่ค่ะเป็น เป็นมะม่วงอร่อยมาก
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ร้านอิฐโปงลางชื่ออะไรนะพี่
ร้านที่พลังชื่ออะไรวะ ไม่รู้ไม่เหรอ
ตลับแตกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
พี่คุยกับใครอะคะ
ไอ้ตำถาดปะตำถาดปะ
<laughs> ไม่รู้อะพี่แต่ว่าเป็น
รังสิตเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แถวรังสิต
รังสิตผมไม่ได้ไปนานแล้วดิใช่ผมรู้จักแต่แค่เนี้ยพวกโง่
แต่ผมยอมไปนะครับ
โหอร่อยค่ะ
ถ้าได้เจอคุณนะบอกไปพี่แต่ผมยอมไปนะครับถ้าได้เจอคุณ
อ่า
ก็
บอกไป
ใช่ครับแต่ถ้าผมอยากไปแล้วผมไม่เจอคุณนะครับ
ไม่ใช่
ตอนนี้เลย
แต่ผมอะ แต่ผมไม่อยากไปนะครับถ้ามาได้เจอคุณอะ
เจอที่ผับไงคะหนูเข้ากะตอนเที่ยงคืนจนถึงเช้า
แต่ผมอยากไปนะถ้าผมได้เจอคุณนะครับ รังสิตใช่ไหมครับหรือว่าที่ไหนครับ
อ๋อแต่หนูย้ายแล้วค่ะหนูเพิ่งย้ายได้วันสองวัน
แถวไหนครับ แถวไหนครับ
<laughs>
แถวไหนครับ
อันนี้
อันนี้อะ
อันนี้ถามยังไงคะเนี่ยงง
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ถามว่ายายไปแถวไหนครับยายไปแถวไหน
หวัดดีค้าบอบอ
ย้ายไปแถวไหนอะไรอย่างนี้
<laughs> พี่เปาแบบ เลยอะพี่เปาพี่เปาอะ
อันนี้ถามโอซีเหรอคะเนี่ย
อ้าวโอซีแต่รังสิตรับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
<laughs>
ก็
ครับไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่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 
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
พี่อยู่แถวไหนล่ะคะ
ผมอยู่ประเทศรังสิตครับ
มีใครอยู่แถวรังสิตบ้างไหมคะ
ผมครับ ถ้ามีคุณรังสิตก็แค่ปากซอยครับ
ที่ผมมา
ผมเรียกรถแป๊บเดียวครับผมโบกรถตู้ไปได้ครับ
รถตู้เลยเหรอคะเนี่ย
ผมโบกมาได้ครับ ผมโบกได้เสมอ
ที่ผมยอมเรียกแก๊ปอะครับถึงจะเป็นพันอะ
ใช่ครับ ผมไปได้เสมอครับถ้าคุณบอกให้ไปอะผมพร้อมที่จะไปคืนนี้แล้วผมน่าจะถึงประมาณเที่ยงคืนไม่เกินครับเดี๋ยวผมเหยียบได้ครับ
จะ
หนูไม่ได้อยู่รังสิตแล้วค่ะเพิ่งย้ายค่ะ
ผมไปได้เสมอครับถ้าคุณขอให้ไปครับถ้าคุณบอกมาครับรังสิตก็แค่ปากซอยก็แค่ร้านขายของชำหน้าบ้านนะครับ
ผม
อืม
ก็แค่ห้องน้ำบ้านนะครับถ้าคุณบอก
ใช่ใช่มันไม่ได้ยากหรอกครับ
แป๊บเดียว
โอ้นี่พี่จะเล่นอีกนานไหมอ่ะว่างๆพี่ไปที่ผับได้นะคะ ทั้งสาม
อุ๊ย
ตอนไหนครับต้องรอเที่ยงคืนเลยหรือเปล่าครับ
คนเลย
มันนานไปเปล่าครับ
ใช่ตอนเที่ยงคืนค่ะแบบว่าจนถึงเช้าเลยหนูอยู่อ่ะหนูจะเหงาเงาหน่อยมานั่งคุยเป็นเพื่อนได้นะคะ
โห
อุ๊ย
อ๋อ โอ้ย
อันนี้ชงเก่งหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่อยากนั่งคุยเป็นเพื่อนครับไม่อยากนั่งคุยเป็นเพื่อนครับไม่ได้อยากนั่งคุยเป็นเพื่อนบอกไปพี่
หึ
ใช่ครับคือผมไม่ได้อยากนั่งคุยเป็นเพื่อนอะดิ
ผมอยากนั่งคุยเป็นพูดอะไรพี่พูดไป
นั่งคุยเป็นอะไรคะพี่
ผม เป็นแบบมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเพื่อนชุบแป้นทอด
มากกว่าเพื่อนพอจะมีประโยชน์ไหมครับ เพื่อนชุบแป้งทอดก็ได้เหรอวะ
มันเป็นเพลงไม่ใช่เหรอคะเพลงชื่อเพลง
อ๋อ
เหมือนทั้งสองคนช่วยกระซิบบอกหรือยังไงเนี่ยแหละหนูรู้สึก
เป็น ไม่มีครับผมพูดคนเดียวครับผมพูดคนเดียวจากใจเลยครับ
<laughs> จริง
ใช่
ใช่ครับ
เหรอคะ
ครับพี่ผมพูดคนเดียวเองครับไม่มีใครกระซิบแรงนั้นนะครับ
เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ยได้พอได้ไหมครับผมพอจะมีโอกาสไหมครับ
ไปพี่ไปที่ผับดีกว่าค่ะไปนั่งคุยกัน
ตอนไหนครับ
ลืมมานะคะ
ทีพี่ผม DM ไปนะครับ
หึ
ทีพี่ผม DM ไปนะถ้าเกิดจะไป
<laughs>
ไม่พี่ยังไม่พี่มีเบอร์เขายังอ่ะ
อ๋อไม่มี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 
อ๋อเนี่ยครับ
ใช่ครับ
แลกเบอร์มาครับพี่ผมจะได้บอกว่าแบบจะไปอะไรเงี้ย
แล้วเรียนเราเคยรู้จักกันปะครับ
เออ เคยเจอพี่อยู่ค่ะครั้งสองครั้ง
โอ้ เคยเจอกันด้วย
อืม เจอกันได้เพราะ
เคยเจอในเมืองเนี่ยค่ะในเมือง
อ๋อได้ครับ เดี๋ยว DM ไปก็ได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราจะไปผับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวประมาณสักห้าทุ่มครึ่งอะค่ะค่อยเข้าไปที่ผับ
โอ้ยตั้งชั่วโมงเนี่ย คุณจะไปเป็นบาร์เทนเดอร์ก็เหรอ
ใช่ค่ะพี่เขาให้ไปลองไปเป็นบาร์เทนเดอร์ดู
งั้นเราเป็นลูกค้าคุณคนเดียวอย่างที่ผมบอกได้ปะ
โอ้แต่สาวๆข้างในผับเพียบเลยนะคะสี่ห้าคนแบบ
ผมไม่สนใจผมไม่สนใจครับ ผมมีเป้าหมายของผมละ ผมเจอเป้าหมายละ ได้ไหมครับถ้าอย่างนั้น
อย่างที่พี่ตูนบอกครับว่าใหม่ไว้พุ่งชนครับเนี่ย
พุ่งชนเลยเหรอคะเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
ผมไม่ได้พุ่งชนครับผมเอาเลยครับ
<laughs>
ไปถึงไปคุยกับคุณคนเดียวอะครับ
ไปคุยกับคนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไงเนี่ยออกมาละ
อืมได้ค่ะได้อย่าลืมมานะคะ
เออ